ครับตอนนี้ก็มาลุยกันต่อนะครับในช่วงบ่ายนะฮะงานการทำบ้านนะฮะ บ้านสวนนะของพี่หนูนานะครับ ก็บ้านหลังใหญ่นะครับทำกับบริษัทอภิญญานะครับนะ นี่นะครับ ดูงานนะครับ กับความร้อนนะฮะ ช่วงนี้ ดูความร้อนนะฮะ หลังจากที่คนงานกินข้าวเสร็จแล้วนะพี่ๆดู ฝั่งนู้นก็กินข้าวเสร็จแล้วเหมือนกันนะฮะก็นั่งคุยกันพักหนึ่งนะครับ นี่ วันนี้เราปักหลักนะครับอยู่ที่นี่นะบ้านสวนพี่หนูนานะครับ มาดูบรรยากาศนะฮะ นี่ช่างก็เริ่มขุดนะฮะ adisorn family ครับ อดิศรแฟมิลี่ YouTube ยูทูบเบอร์ บ้านไผ่อันต่ออินเทอร์เน็ตบ้านเล่นเน็ตมือถือครับช่อง YouTube นะครับ อดิศรครับ อดิศรแฟมิลี่ ครับผม อ่า อ่า บ่เป็นยังครับได้ออกได้ออกทุกคนครับ <laughs> เพราะว่านี่คือบ้านของยูทูบเบอร์นะฮะ <laughs> บ้านของยูทูบเบอร์ครับ ได้ออกทุกวันเนี่ยครับ
โอ้ยดังบัดนี้แล้ว
<laughs> ครับผมบ่ได้ดังในไทยนะดังทั่วโลกนะ
โอ้ยบ่ได้ไปเฮ็ดต่างประเทศบ่บัดนี้
<laughs> คนดูทั่วโลกนะครับ ครับ
เพื่อนมันเว้าออกกันผู้ใดฮอบไหน
ครับ
เสียงมันเออ
ออกทั่วโลกนะครับ
ทำตัวไม่ถึกเลยบ่
ครับ
มันเว้าออกผู้ใดทั่วโลกไหน
เนี่ยทั่วโลกนะครับ
เสียงอะไรยินไหนบ่แม่นแต่ได้ฮู้ไหน
ตื่น เต้นแฮง
คนไทยต่างประเทศเขาเข้ามาดูตลอดนะ
เอื้อยมันอยู่ประเทศนอกก็หลายคนอยู่กับไอ้เนี่ยเห็นเพิ่นเบิดแล้วเนาะครับ
ครับ มีคนไทยต่างประเทศเขาก็เข้ามาดูผ่านช่อง YouTube นี่แหละครับ มื้อนี้มาจากคนกับนายช่าง มาจากคนมื้อนี้ทีมนี้
สอง
12 คนเนาะ เดี๋ยวมาคูมือเดี๋ยวสิสัมภาษณ์รายคนเลยนะ
บอกเรื่องมือในสัมภาษณ์ สัมภาษณ์แต่เช้านั่นนะครับพวกยังแต่งตัวรอ
เนาะโอ้เอาตาเศร้าเลยเนาะ
มากับเครือขี้ดินและสัมภาษณ์บ่อยากคือนะครับ
เออ
โอ้ให้เขาบ่เป็นครับสัมภาษณ์ก็ได้ พ่ออีกเก่งเด้อ
<laughs>
ผมเป็นนักแลนี่
อืม แน่
ตื่นเต้นเลยเรื่องนี้นะว่าโอเป็น
ตื่นเต้นนะ
ทำตัวไม่จืด โอ้สัมภาษณ์กับตัวหูเทศไปสัมภาษณ์กัน
ครับนี่แล้วสัมภาษณ์หน้างานแล้วนี่แล้ว เออ นี่รับผิดชอบคนละหลุมเลยนะครับเนาะโอ้
กูออกมาผมก็เดี๋ยว
เออผมก็ว่าอยู่คือบ่ใส่แมคโครน้อยเนาะสิถามอยู่
มันพอคุดอยู่ครับ
อ๋อมันขุดได้เนาะ
ครับ
มันดินมันอ่อนเนาะ ว่าแม่ละขุดลงไปแล้วเจอน้ำนะ
แต่บนแน่
<laughs> โอ้ มัน
มีแต่หลังนี่แล้วครับเนี่ยคุดเอา
เออ <laughs> มีหลังนี้ได้ขุดเอาอืม ปกติกับแมคโครน้อย แสดงว่าเพิ่นมาเบิ่งดินแล้วโอ้ยขุดได้อยู่นี่ นี่เพิ่นก็นี่นะครับกำลังวาดนะครับ กำลังวาดขนาดหลุมนะฮะเป็นคน อันนี้คือช่างวาดนะช่างวาด <laughs> เป็นคนมาร์กจุดนะครับ เรียนศิลปะมาเนาะ โอ้เพิ่นได้เลยวาดแบบให้นะฮะ
ฆาตกรครับ
<laughs>
เป็นฆาตกรครับ
ฆาตกรไม่ใช่จิตรกรเนาะ
มันเป็นเอกลักษณ์
ครับใครอยากเข้าห้องน้ำกับพุ่นเด้อห้องน้ำเฮ็ดไว้ให้แล้วพุ่นสองห้องพุ่น
จับมือขึ้นมาแตะมือลงมาเอาขึ้นมาขึ้นมาเลย
เออ นี่ก็ขุดได้จากหลุมแล้วเนาะเดินเบิ่งนะ สามเนาะกำลัง ได้ประมาณสามหลุมแล้วนะครับ เสาเอกเสาโทตรงใดครับอ้าย สองหลุมนี้เนาะ อันใดเอกอันใดโท เอาตัวนี้เอกบ่อันนั้นโทบ่ นะครับนี่นะครับเสาเอกนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เสาโทนู่นนะครับเสื้อสีฟ้านะครับ ลึกจังเมตรนะครับความลึก เมตร เมตร 25นะครับ
เราก็บ่ลืมเลย ขอใส่
ลืมเราชื่อซ่องเราจะเข้าไปเบิ่งเจ้าของซ่องหยังซ่องเราฮะ
อ๋อ เออให้ พากันกดไว้ด้วยครับ adisorn family พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ครับ
กดต่อไปเห็นเลยเนาะ
เออ แล้วขอชีมาถ่ายสุมเจ้าคู่มือเลย
อ๋อ
บามือก็ได้ครับ
เอ อ เจ้าของบ้านเพิ่นแห่งไลฟ์คู่มือเลยครับ
พาราเมตร
อืม
โร
นี่ก็ขุดให้ได้ความลึกนะครับ 1.25 เมตรนะครับ
บอกกันมาแล้ว ตัวมา
อันปากหลุมนี่ก็เมตรคูณเมตรบ่ครับ เมตร 20ข้างล่างเมตร 25นะครับ ปากหลุมเมตร 20นะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ
เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ เปลี่ยนไม่แล้วบอก เปลี่ยนใหม่แล้ว เฮาก็ยังมักอันสโลแกนเก่าเพิ่น ผมบ่ได้เก่ง
นี่นะครับก็ช่างก็ขุด ก็ลงหลุมคนละหลุมนะครับ แล้วก็ข้างบนก็รอ เทดินนะครับ รอถือคุให้นะครับ
ได้เลยนะ
นี่ก็ ขุด มาดูนะครับ ถึงได้หรือยังนะครับ เมตร 25นะครับ
ตัว
เมตร 25นะครับ บ่เผื่อบ่แถมนะครับ ต้องเอาเป๊ะๆนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อดิศรแฟมิลี่นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ